คลิปนี้สร้างจากเรื่องจริงของป้าข้างบ้าน ระหว่างความเป็นจริงกับป้าข้างบ้าน เป็นจั่งใด ไปเบิ่งกัน
โอ้ย บอกว่า
อิหยัง
มึงสั่งหยังอีกนี่ ฮะ
ตุ๊กตา
โอ้ย บักนี่ มึงสั่งตุ๊กตายางเฮือนหีกระป๋องนี่ ฮะ
อุ๊ย
โอ้
ฮะ
มึงก็โอ้
ตุ๊กตา
เขาไปส่งไปไส คือว่ามาส่งฮอดเฮือนฮอดซานมึงก็โอ้ย
เนาะ ห่วย มื้อแลงจัดหนักแล้ว
โอ้
กูรู้แน่
เอานำบ่ แรงเนาะ กูก่อนเด้อ
กระป๋องคนละกระป๋อง
เดี๋ยว
สั่งมาจากกระป๋อง
สองโต ตุ๊กตาสองโต
ตั้ม เป็นหยังที่กูคิดไว้บ่มีผิด มันต้องเฮ็ดธุรกิจสีเทาแท้ๆ มันใส่เด็กน้อยทางที่บ่ดี มันใส่เด็กน้อยส่งยา สมปองมันรวยเอา รวยเอา เด็กน้อยมันสิฮู้เรื่องอิหยัง ใส่เด็กน้อยเป็นเครื่องมือ บ่ได้ เรื่องนี้ต้องถึงหูทีมงาน
เป็นหยังคือบ่ไปฮู้จักเอาเองเนี่ย เป็นหยังคือใส่แต่ผู้อื่นเอาแท้ หึ
ก็กูบ่ฮู้เนาะ โทรศัพท์กูพัง
โอ้ ลำบากอีกแล้ว
ไปไปเฮาถ่ายคลิป
เนาะ
อยู่ครบทีมงาน ยาย ข่อยมีเรื่องจะบอกให้ฟัง
เรื่องหยัง
เรื่องบักตั้ม
ตั้มเป็นหยัง
เป็นแบบที่เฮาคิดบ่มีผิดเลย มันใส่เด็กน้อยส่งยา เจ้าไปเห็นบ่ มันสมพอมันรวยเอารวยเอา ข่อยเห็นมาห่อบักใหญ่อยู่พี้ ข่อยว่าบ่แม่น
บ่ว่าแต่มึงเว้าถอดเอ้ย กูก็เห็น
แม่นบ่
เออ มึงเห็นบักดำๆ บ่ บักน้อยๆ อ้วนๆ ดำๆ เลยน่ะ
เออ
ขี่รถนี่เปดปาดเปดปาด
มันออกง่ายบ่น้องงัวนั่นน่ะ โอโม
จักคือกันได้ งัวก็ออกกันดิ
ออกจนใหญ่แล้ว
พ่อมึงก็ไอ้จะแม่นดีเนาะ ซื้องัวมาให้มึงเลี้ยงโคตรเท่ ตัวนี้มันซนบ่นี่
แนวแซ่บเลยแล้ว
ซนเนาะ
ห่วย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  ว้าย
เท่บ่ เท่บ่นี่
รถไฟว่าคือสวยแท้วะ
โอ้ย รถไฟก็จะถามแม่ บอกอย่างเท่ เท่บ่ เท่บ่
เขาเอิ้นรถอีหยังนี่
ลีด ลีด
ป้าโธ่
ใส่ฮอดล้อพุ่นน่ะ
บ่ รุ่นใหม่เด้นี่ รุ่นใหม่
บ่
แม่นมากบ่
โอ้ งามงามงาม
งามแล้ว
บ่ปาดพร้อมบ่น่ะ
มึงคือมีเงินไปซื้อวะ
ฮะ
มึงคือมีเงินไปซื้อ
ยืมเขามาคือกันล่ะ
ฮะ
ยืมเขามา
มึงยืมเขามา
เขาใส่มาซื้อของ
โอ้ย ทางกู
ว่าแต่รถมึง
เออ แต่ว่าก็
เห็นนั่งกันเนาะ ก็เลยขับมาให้เบิ่งว่ามันงามบ่
เดี๋ยว เดี๋ยว
กูว่าแต่มันเฮ็ดหยังโว้ย รถดาวเขามาบ่มึงว่า
โอ้ย มันสิมีปัญญาได้ไปซื้อ มันสิมีปัญญาส่งงวดเขาบ่
เอ้ย ชาวบ้านเขาบอกกันแตกสวดสวดอยู่กับบักนี่ เอาเด็กน้อยเป็นไง กูกำลังเคยเห็นคือกันล่ะ
นั่นล่ะ เจ้าก็คิดคือข่อย
บักอ้วนๆดำๆเนี่ยเห็นบ่ ข้าวเดียวกับขี่คันนั่น ข้าวเดียวกับขี่คันนี้ เออ
อุ้ย เปลี่ยนบ่ซ้ำคันเลย
กูว่าแต่มันเป็นอีหยังเนาะ มันเฮ็ดอีหยัง กูยังสงสัยอยู่นะ มึงมาบอกจังซี่มันเข้าเป๊ะเลย ตำราเป๊ะ โตเดียวกัน
มันเอาไปส่งยา
แต่โตเดียวกัน มึงเชื่อกูนี่ มึงจะบอกแฮง เดี๋ยวมันมาไหมปาก
เว้าจบไป มื้อนั้นข่อยก็เห็น มื้อนั้นข่อยเห็นมันเอาเงินขายยาน่ะแม่ มาให้เด็กน้อย พูดละหัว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 แม่
ฮ้อนบ่
ฮ้อนแล้วเนาะ
นี่ เฮ้ย นั่งตากแดดปะ
เงินเพจออกแล้ววะ
เงินเพจออกแล้ว
เออ เงินเพจเขาออกแล้ว
ออกจักบาท จักบาท
เฮ้ย ได้อยู่ ได้พุละปนอยู่ เอ้า โอ้ เดี๋ยวแบ่งให้ แบ่งให้ เอ้า
หมานอยู่ตัวนี้
เอาโม เออ หมาน หมาน ที่เป็นของเฮา
ขอบคุณครับ
เออ นั่นล่ะ เฮาก็ขยัน
ครับผม
ขยันมันก็ได้เงิน
แม่น
ดีกว่าเฮาเอาไปเล่นแนวบ่ดี เฮามาขยันเฮ็ดคลิปสร้างคอนเทนต์ เออ
หมาน หมาน
ไปหาไทยเฮ็ดคลิปอีกเฮา
ไป
มาคิดคอนเทนต์ช่วยกัน หลายๆ มันก็ได้หลายอะนะ เออ
เว้ามาแล้วแม่นเด้เนาะ แม่นเนาะ แม่นบ่
แม่นจ้ะ
เออ
มื้อนั้นหนูเห็นเลย เห็นกับตาเลย อยู่ข้างคันหัวน่ะแม่ แม่น ข่อยว่าอยู่มันลับๆ ล่อๆ แม่ เจ้ายังไปเสี่ยงไว้อยู่หั่น
พาเด็กน้อยหา
ฮะ
พาเด็กน้อยหา
แม่น เด็กน้อยหา
อันเดียวกัน
แล้วเสี่ยงแบบว่าบ่เนียนเลย
ติ
ย่างไปก็เห็นเลย
บ่
ลับๆ ล่อๆ เลยสิเอาไปส่งเจ้า
ใส่กล่องไหม มันต้องชาร์จแบตในกล่องด้วยนี่ ไม่นี่ มึงเอาไว้ใส่
กูเอาวางไว้หน้ารถคันนี้แหม
มัน
ไปหา ไปหาเร็วๆ โอ้ย ไม่ซื้อมาใหม่ๆ นี่
โอ้ย
หาเลย ว่าไปหาช่วยกัน
ทำไมมันตก
เอ้า
ว่าไงก็เห็นอยู่
แล้วมึงเอาไว้ใส่
โอ้ย เจ็บบ่ดีแล้ว
เห็นบ่
มึงก็เจ็บบ่ดีเนาะ โอ้ย
เอ้า นี่ดิ
เออ
แล้วมึงมาวางไว้ยังนี่
เห็นแล้ว มันตก มันตก
ไป ไป เฮา
โอ้
เอาใส่ไว้
ไปไหม
มาใส่ มาใส่